เจ้าสั่งมุตตาเฮาอยากให้ตายแต่โดนพุ่น
ไผที่เป็นบ้าสร้างลูกเดี๋ยวนี้
พุ่นหัวเอ้ยลูกลา
เอา ไข่น้ำลูกเราฮะนี่ว่าไอ้คน
พ่อนี่เหมือนปัญญาแม่เจ้าบานน้ำเงิน
ไอ้ไข่โดนละเตียวซัว
บอกคือแม่ผู้อื่น
ไปไอ้กับเศร้าดอก
พ่อนี่ปากบ่ได้
แม่ว่าไปโรงพยาบาลน่ะ
อยากปัวเจ้าให้สวงเสา อยู่หน้าเท้า โอ้ยลูกเอ้ย กูอยากบัวอยู่แต่เงินกูบ่มีจักบาทท่าน เงินอยู่นะแม่มึงเหมือน
อ๋อ มันนึกจำไปแล้วเนี่ยพี่ดาเลยครับ
เอาคอยแต่ลูกละ ทำไมก็เศร้าดอก
ลูกเกิดมามีกรรมเป็นดังคำเพิ่นเว้ายังเหงาเศร้าแท้ใจ
อดเอาลูกหลาน
อย่างนั้นแม่ก็เศร้าแล้วลูกละ
แม่ผู้ใดคือแม่คอยที่เกิดมาทั้งที่มาได้แม่คิดที
โอ้ยมึงมาบอกถึงมันกับบันทุบดินทาง
ยโศกีโศกเศร้าบ่ถึงก้าวคงบ่สิ้นตายได้สิสวงใจดอกพอ
อย่าขายหน้าแม่ลูกละ
อดเอาลูกหลาสั้นนาพอสิพักมาเกิดอยู่น้ำท้องแม่ไม่แถวบ้านกอกน้อยนี่ดอกลูกเอ้ย บ่ต้องไปเกิดน้ำหัวปอดมันบันผือผม
เท่าอดุลเท่าอดุล
เอาไม่ยังเถ่าพูน
เสี่ยวลูกมานอนไข่ในเฮียนมันบ่แมนได้เท่า
มันเป็นอย่าง
คนหลายหมื่นหลายแสนมาเฮ็ดของสิได้ของใส่สิลักเอาเด้
เสี่ยวมันไปไข่ใส
เอาไปนอนไปนอกซ่านบนเถา
ไปนอนนอกจะไหนมันถือหมอกมันนั่งสิไข่เติมด้วยเนี่ย
อ้าวชิงอ่อนๆถือกหมอกมันยังสิเย็นได้ค่อยว่า
เอาไทยบ้านผือบ้านเจ้าเอาคนไข่มานอนต่างหมอกให้มันชิ่งเย็น
ก็ค่อยละพระเจ้าว่าเจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยให้มันนอนอยู่บอนมันนี่ล่ะ
มัคควาน
อย่าออกไปนอนนอกครับ
มัคควานลูกชายหล่าแม่สิพาไปนอนนอก นอนในเฮียนเกินบ่ฮอนไปนอนไข่อยู่ระเบียงคุณลูกหลา
ผมนอนในห้องผมก็ได้ดอกแม
ให้มันไข่อยู่
่
พาอายไปนอนนอกซ่านลูกหลาไป
นี่ล่ะ อากาศมันแห้งเย็น
คนสิมาลักเอาของแม่ไหมลูกหลา พาอายไปแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่ดอกลูกเอ้ยขันแม่มึงวายแล้ว
แล้ว
ออกไปนอนนอกตามคำสั่งแม่มึงซะ
งูสันดานนี่
โอ้ยลูกเป็นสิตายบ่ให้ลูกนอนในเฮียนเถอะ
เจ้ายักเสือกเจ้ายักสอนเลี้ยงว่าคอย
จะจนลูกในหาเพื่อน
อย่างนี้ฮาเนี่ยก็แล้วมายุ่งยังวะนี่ฮะ
เจ้าเสือมันมานอนไว้ซ้ำนี่ตีฮะเนี่ย
ไปนี่ละเท้า
เป็นอย่างจะบอกไปนอนไว้แต่ล่างหน้าบ้านขี้ดิน
เอาไปนอกซ่านมันมาหยืดข้อเบิ่งเอาก็ได้ดอกเท้า
อีแม่ควักเอาไว้ไว้อยู่ คนมันบอกขึ้นเฮียนเจ้าตัวเดิน
ฮะ ซาด
เสียมันนอนเจียกแป้นอยู่จังซี่ตีฮะเนี่ย
อย่าไปเอาผืนไม้แม่มาปูนะลูกหลานเด้อ
ฮะ
มันสิเก่าของแม่ตัวเนาะ
อาเจ้าสิแพงไว้ให้หยังศาสตร์ตั้งสองหมื่นผืนพุ่นน่ะ
เอาพื้นนี่ลูกหลาพื้นนี่ นี่พื้น
ถ้าปูไว้ถ้าเจ้าน้ำใจ
เฮ้ยซ้ำนี่ละลูกหลา
แม่มึงศาสตร์การกูจอบ
ไอ้คนนี้ก็บ่หายเนาะพูดเป็นหายแก่
เอามา มาปูมันก็สิเก่าคือเก่าตัวเนาะ
ศาสตร์การหนูจอกันนอนลุกๆใครก็นอนแป้นอยู่
เอาอดุล
เอามาอย่างทพูน
เบิ่งลูกข่อยไว้ดีๆเด้อ
นะ
ขั้นลูกข่อยเป็นหยังล่ะเจ้าตาย
เอาเสียข่อยยืนเบิ่งเห็นมันสอนจัดปัดอยู่นี่ทีเมีย
เออ
ว้ายมาว่าปัดทั้งนี้เป็นยาโมสดเถอะเมีย โอ้ยกูมันเหลือตนสัตว์มึงแต่เนาะบักสุดที่รักของเมียเอ้ย มึงเป็นกับกูเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะ
พอ
เอามึงเป็นอย่างจะมาไข่ไก่มือโสมเมียทั้งสิ้น
เออผมไปหาหมอเนี่ยครับ
เอาไปจะไหนพอมามีเงินจากบาทนะ
เงินผมหามันหลายได้พอ
แม่มึงเอาไปฝากธนาคารอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเหมือนเราเงิน สลึงเดียวพ่อเขาบ่ได้ถือน้ำแม่มึง
เฮ้ยบ่อยากเสี่ยงไว้จักบาทหลาย
อันนี้จะไม่ได้เศร้าที่ฮัน
เอามันมาเสาดอกคันมานั่งมึงกันอยู่จังเสีย
พอจะไปใส่ครับ
ให้สูเบิ่งมันไปถ่าพ่อนี่เด้อ
ไปใส่ครับ
กูสิเข้าไปยืมเงินน้ำอีนางสีบันกอกน้อยจะเข้าคน
พ่อที่ทิมผมไปยังไงพอ
เอาไปยืมเงินมาปัว หามันมีจักสิบบาท
พอไปแล้วผมจะอยู่กับไผ่ครับ
นั่งไข่ถ่าพ่ออยู่นี่ล่ะ เป็นจังไดไก่พ่อได้ปัวจักสิบบาทจะใครอยู่ลูกเนี่ย
พ่อ
เอาวางขาพอ อีสีมันสิเขาไปขายตลาดโซ่กัน
เฝ้าไปได้พอ
อุ้ยมหาเศรษฐีสิไปหายืมเงิน เอาวาง
พ่อ
ว่า เฝ้าไปเนี่ยเขาจะไปตลาดเศร้าก่อน
ไปเปล่ามาเด้อพ่อ
เฝ้าไปนี่เพียงหนึ่งสองห้านี่ไหม อี เอาร้านเขามาอยู่ศาสตร์เนี่ยยายโอ้ยไม่ไงฮาโอ้ยสินขาดดากซ้ำ
โอ้ย ยังล่ะ เฮ็ดจังไหนก็นั่งเบิ่งกันอยู่นี่แล้วคุณลาแปลเงินนะคนยัง
มักขวานโอ้พอดีโอ้ยโอ้ขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่เอ้ยบ่เป็นลูกชายเจ้าเจ้าก็ยังเป็นห่วงมันอยู่ โอ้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 
แม่ป้าก็บ่มีจัก
ได้จักบาทละละโอ้ได้ยี่สิบบาทเดี๋ยวจะน้อยอ้ายจะพาไปหาหมอ
เจ้าเพิ่น
ไปซื้อยาไม่ผมกินเนี่ยครับ
เลยไป
โอ้ไปซื้อยาเอออ้ายจะไปซื้ออยู่ อันยี่สิบบาทโอ้พอดีเดี๋ยวอ้ายไปเข้าเดี๋ยวทายอยู่นี่เด้อ
เอาลูกหลานอดเอา
ไอ้เฝ้าแลนเฝ้าแลน
ป้าป้า
ซื้อยาแก้ไขมา
ไหนมีแม่กี่ที่บ่คือบ้านเพิ่น
ขึ้นผมบ่ใหญ่บ่ยังนำผมฝากพ่อฝากแม่เด้อเด้อป้า
โอ้ยอย่าเบาจังสันลูกหลานอย่าเบาจังสันว่าเป็นหยังหรอกหันใจใหญ่ๆไว้ตั้งใจได้ดีไว้จักมืออื่นมือฮื้อมันก็แห่เจ้าสาวมาแล้ว จะบอกจังสันลูกหลานพ่อไปหายา
ก้าวถึงโลกชายเก่า มากะวานของพ่อแม่
ว่าให้อ้าย
อาการเจ็บหน้าปืดสู้อาการป่วยหน้าปืดแย่ อาทางแก่มันบ่มี
เอาละอดเอาแม่เป็นผลยาอยู่
สิ้นเหล่าน้อบาดนี้หน้าเปืองเห็นเป็นพระเวทน้ำทาน มาจุกทำน้ำพอ
ถ้าเห็นนี่เป็นยังคือเอียวว่าไว้เหรอ
เป็นบ้า
เป็นยังก็ว่า
จับบาท
น้ำตาคอ
กะว่านไข่บักกะว่านไข่เขาป่วย
นเต็มเบา
วันป่วย ใจตายไป
ว่าท่านได้ตายว่าท่านได้ตายไปไปไป
โอ้ยก็อยากตายแล้ววะ
ชีวิตโตยังยาวบ่น่าเลยติดตาย
บักทักลูกพระอีสาคุมไต้มันจะเล่นในโลกนะ
ง่าย
อะ
บักทักลูกพระอีสาคุมไต้มันจะว่าจะว่าเล่นในโลกนะ
เสียดายเด้ลูกผู้ชายว่าท่านบวชเสือสร้าง
ไอ้มึงไปชื่อยาไม่ได้ยายังไม่บัก
แทนขาด
ยาทิพยาทิพ
อาน้ำนม
คอย
ห้ากินหัว
คอยไปถามซื้อยาเขาเลยเขาเลยเอายากองทิพย์ให้คอยเนี่ย
เสียดายเนียงล
โอ้ยจะเป็นมึงหาทักของตั้งใส่มึง
มบุปชาติในสวน เสียดายของทั้งมว
ซื้อให้คนป่วยกินบ่ให้มึงเอามาจู
ล
มันว่ามันยาจีน
ที่ดวนไข่ ไหล
โอ้ยบักห้าทางมันเป็นตาสั่งจะหัน
เฮ็ดจังได๋ก็ซื้อหรอแม่
น้องยังไม่กินยา
เสียดายหลายแต่ฝูงเพื่อน
นี่แม่
เพื่อนใกล้กันเคยเล่นห่วม
เอายาอันนี้ปัวมันบ่เศร้าตีเดี๋ยวนี้
พี่มาคาวานอย่าว่าเป็นร่างบอดีเลยครับพี่มาคาวานบ่เป็นอย่างไรดอกครับพี่เฮ็ดใจดีๆไว้โลดครับ
พวงกำลังสิแก้กาไม
ใจมั้นจะมาใกล้มันหิวยา
หน้าหมูฟู
แต่คนว่า มันตายไปแห้งแล้วนั่น
เสียดายหมอนมันมงเตียงโตบ่สปริงเสียดายจริงเสียดายคากสิ่งของที่เคยใช้
เป็นหยังหาอย่าหาบอกไปกลัวอะไร
ยินแต่บิดาแสนดาลายนอเบาจม
เอาละอดเอา
โอ้ผมเอ้ยผมพ่อแม่คือเทพฟ้าเขาเอิ้นกล่าวเชิญ พ่อ
พอมาแล้ว
พ่อไปยืมเงินได้บ่พ่อ
ไปยืมเงินน้ำอินนังสีก็บ่ได้ดอกมันบ่มีจักบาทลูก มันออกบุญน้ำเพลินแล้วบุญมหาชาติ
ว้าย
มันตักน้ำในดอกให้พ่อเนี่ย เอาจินน้ำกายแองมึงหนูห้ามันเศร้า
พอ เจ้าว่าใส่น้ำแข็งจักหน่อยในติพอ
ใส่น้ำแข็งจะได้จะยาหักโยก็บ่ได้ฝนใส่ไหม
ว้าย
กินลวดเขาบ่ให้กูซื้อดอกเขาตักให้กูฟรีๆ ให้กูบ่ได้กินอย่างจากแนวอยู่แม่นบอก
อืมแม่นอยู่ดอกพอ เฮ้ย
เอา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 
เอา
เอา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 กินน้ำพอไปแล้วเป็นยังมันคือสักวางวางคะเนี่ย ไหวบ่มันมันเป็นโรคพิษน้ำเถอะ
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
อาการมันน่าเป็นห่วงดอกตัวคน
เฮ้ย
เฮ้ยบ่มันมันเป็นโรคเหี่ยวหนูดิ
เฮ้ยโรคนี้กำลังระบาดหลายสับพอ
เฮ้ยให้สูบังมันแม่ถ่าพอในเด้อ สาวเถาฟางสาวเจ้าจะเอาสินวิลานมันสิตายตื้มอีกนะ กูไปเอิ้นแม่มึงจะบาดก็เด้อ
ฝ้าไปฝ้ามาเลยพอ
เฮ้ยไปหอดทั้งบ้านคำให้สีบัตรสีฐานพุ่นซะเด้อเนาะแม่มึง คือมันไปทั้งบ้านขามที่เนาะ
เฮ้ย
โอ้ยลูกเอ้ย เอาเป็นจังไดก็ให้แม่มึงมาสักวันเด้อลูกเอ้ย
ฝ้าไปฝ้ามาพอเร็วๆฝ้าไปเนี่ย
แม่มึงสิมาด่ากูอีกล่ะ เออเออเออ
โอ้ย
เออ
ฝ้าไปฝ้าไป
อาดาวันบาดยังเยิน
ฝ้าไป
เดินคนที่ไปคนทาง
เอาเบิ้งมันไปได้ก่อนจะไปรักคดีก่อนไปไหม
ล้างสลายไว้หมดว่าสิใกล้กันเยิน งานในงานสั่งบ่ซื้อความตายได้แน่นอน
พี่มาคาวานครับเงินมันซื้อความตายบ่ได้ดอกครับเงินซื้อได้แต่สิ่งของเท่านั้นแหละครับพี่มาคาวาน
มีกระท้อนั่นนอ จนกระท้อนั่นแล้วแน่วแน่ได้แก่ทาย
ไม่
สิเป็นนายหรือเจ้าหรือประสงค์สงคุณค่า เป็นชายหรือชาวนากสิกรก็สั่งบ่มีโมวมิงมอง ต่อจากนี้กสินอนแน่นิ่งคนสินิ่งมาจากหัว คนสิตีมาจากเจ็บ จีไป มาจากอ่อน อ่อนซ้อนเด แต่บิดาคอย เสียงวายวายป่านนกเข้ามัน นาน
ไปฮอดเสว่าเท่าแม่นี่ก็ได้
ความสวาสงสารแก่กันบ่ได้ ให้ก็ได้ถอยอะไร ให
เป็นไรตายก็ตายอยู่กลางบ้านหนูอีหามเอ้
้ ในมนุ ษย์
ยมาน่าจอดน้ำปิวใส่เนาะ
ว่า เวรกรรมต้อง ทำทาง
มันคือวางสละนี่ ไว้
จำต้องพากจากพ่อแม่เคยถนอม
เฮ็ดใจดีๆไว้มาขวานมืออื่นเขาสิได้จะแห่เจ้าสาวมาแล้ว
ยิ่งคิดไปหัวใจยิ่งตรมตรม
โอ้ยไปซ้อมแนบเด็กกู
บุญไม่พร้อมต้องจำยอมกับความตาย เสียดายหลายชีวิตคอยเป็นบ่าวพอยผัวเมตแอง
เวลาว่าเก่าจังน้อยแม่กะมา
จำเสียงสุโลกนาพอบุญข้าเป็นบ่สูง ตลอดวันยาลงแกงหงพอเสิงสางอาการเป็นปังตายส่วนต้นกะหน อ่อน
ใจภูมิใจผมมึงป้ามาจาก มาสร้างเป็นตาไหน
เอาคนได้ยามาแล้วเดี๋ยว ไปตักน้ำมาตักน้ำมานี่ยาอืมยา ยาขับพยาธิตัวตืดมาใส่เร็วๆไหนมาแล้ว ยาขับพยาธิตัวตืดตาหมออิน เร็วๆเอาเพชรใจดีๆไว้มาเข้าบ้าน
ดวงวิญญาณลอยจากลาง
เพชรใจดีๆไว้ เอาไม่อย่างโอ้ยบอกไปตักน้ำจะดี
ด้วยอาการสงบเงียบ เอิ้นสั่งญาติพี่น้อง
ไปตักมาไหมโอ้ยเผาหาน
เอิ้นสั่งไผกับบดไผ
หามด้วยกว่ามันมีโซอันยาบ่มีตัวนี้
ขันใจเท่า ว่าเมื่อยลง
เพชรใจดีๆไปมาเข้าบ้าน เร็วๆเร็วๆ เอาเอาเอาเออ
มาเขาว่า พอมาแล้วลูกล่ะ ลุกขึ้นมากินยาทิพย์ฟรีน้ำพอซะก่อน แม่ยายพลอยบ้านกอกน้อยเอาให้พ่อนี่เม็ดหนึ่งเนี่ย
พ่อ
สนิทบ่ได้ยำลึดเลย ยำบ่ได้มันขม
พ่อครับ
เอาสูบไปอย่างเจ้าห้องเจ้าไห้ฮะเนี่ย ฮะ
พี่บักขบานครับพ่อ
เอาลูกกูไปอย่างมาคือบ่ติงละบัดเนี่ย เอาเบิ่งกันนะพอคำเบิ่งทิ้งมันก็น่ะ เอาถือเม็ดยาไว้ถาพ่อเนี่ยอย่าให้ตกใส่หัวอ้ายเด้อ มันสิตายซ้ำสองอีกแล้ว โอ้ ลูกเอ้ย มังควาน มึงเศร้าหันใจเติม